สวัสดีนะครับ วันนี้เราจะมาหาสมการเส้นตรงสองเส้นเนี้ยนะครับ ว่าขนานกันหรือไม่นะครับ โดยสูตรก็คือ y เท่ากับ mx บวก b นะครับ ตอนเนี้ยเราเอาสูตร y เท่ากับ mx บวก b เนี่ยมาหาตัวนี้ก่อนนะครับ 3x บวก 4y ลบ 12 เท่ากับ 0 นะครับ ตอนเนี้ยเราก็คง 4y ไว้ข้างหน้านะครับ เท่ากับ 3x ย้ายไปฝั่งโน้นก็กลายเป็นลบ 3x ลบ 12 ย้ายไปก็เป็นบวก 12 นะครับ ตอนเนี้ยเราเห็นว่ามันมี 4y เนี่ย เอา 4 มาหารให้เหลือ y ตัวเดียวนะครับ ตัด ตัด ข้างหน้าเหลือ y ตัวเดียวแล้ว อันนี้ก็คือลบ 3 ส่วน 4x นะครับ 12 หาร 4 เหลือ 3 เราได้ความชันตัวนี้มาแล้วว่า m เนี่ยเท่ากับลบ 3 ส่วน 4 นะครับ ต่อไปเรามาดูตัวที่ 2 บ้าง 3x บวก 4y ลบ 4 เท่ากับ 0 นะครับ ตอนนี้เราก็เอา 4y ไว้ข้างหน้าเหมือนเดิมนะครับ 3x ย้ายไปฝั่งโน้นก็เป็นลบ 3x ลบ 4 ย้ายไปฝั่งโน้นก็เป็นบวก 4 นะครับ ตอนนี้เราก็หาร 4 เพื่อให้เหลือ y ตัวเดียว ตัด 4 หาร 4 เหลือ 1 คูณ y เหลือ y นะครับ เป็น y เท่ากับลบ 3 ส่วน 4x นะครับ หาร 4 หาร 4 เหลือ 1 บวก 1 ตอนเนี้ยเราสังเกตตัว m นะครับ ก็คือลบ 3 ส่วน 4 เหมือนกันนะครับ ลบ 3 ส่วน 4 ลบ 3 ส่วน 4 ความชันเท่ากัน ความชันติดลบ ดังนั้นมันเป็นทรงมุมป้านนะครับ มันจะ ถ้าถามว่ากราฟมันประมาณไหน มันเป็นทรงมุมป้าน มันก็จะประมาณนี้ ก็คือทุกๆค่า x ขึ้นไป 1 เนี่ย y จะลดลงลบ 3 ส่วน 4 อีกเส้นหนึ่งก็ลบ 3 ส่วน 4 แสดงว่ามันขนานกันประมาณนี้นะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ